ตรงนี้นะครับ มันจะคลายออกมา เพราะว่ามันจะไม่มีตัวหมุดล็อกเหมือนพวก Honda Yamaha อันนี้มันจะเป็นน็อต มันก็จะมีโอกาสคลายออกมาเวลาเราขับกระแทก แล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ มันจะทำให้น็อตมันเริ่มคลายตัว ยังไงก็ลองไปหาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ประแจเบอร์ 14 ทั้งน็อตตัวผู้และตัวเมียนะครับ ขันให้มันตึงๆมือนะครับ หรือใครอาจจะใช้วิธีดัดแปลง ลองใช้เป็นเข็มขัดรัดท่อน้ำนะครับ นะฮะ มารัดไว้อีกทีก็ดีกันน็อตคลาย ของผมนี่ก็น่าจะเริ่มคลายเหมือนกันเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เริ่มมี เห็นไหมฮะ ร่องรอยเหมือนน็อตเริ่มคลายออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องใช้ประแจที่มีนะฮะ ขันเข้าให้หน่อย ให้มันตึงนะครับ ป้องกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะมาขันตึง